เอ้ยผมมาจอดพอดีมาจอดมาโทรหาเพื่อน
สวัสดีทุกคนนะฮะ ระหว่างทางก็ขี่รถมาเจอเจ้าหน้าที่เอารถนิสสันนาวาร่านะครับ ซึ่ง การจอดรถผมก็ไม่รู้ว่าจอดทำอะไรแต่รถท่านไม่ติดแผ่นป้ายภาษีนะครับ
อืม
ท่านบอกว่าทำแล้วใช่ไหมท่านทำแล้วใช่ไหมฮะ
ทำแล้ว
ทำแล้วแต่ยังไม่ติด
เออ
อ๋อทำแล้วแต่ยังไม่ติด
ไปเสียมาไปเสียตรงเนี้ยเอง
ไม่
ตลาดกลาง
จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องทำให้เป็นตัวอย่างนะผมว่า
ก็ใช่ทำแล้วไงพอดีมันขาดพอดีมันอะไรไง
ครับ รถที่ไม่ชำระภาษีนี่ไม่สามารถนำมาใช้ได้ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วอันเนี้ยรถเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่รถหลวงด้วยน่าจะเป็นรถส่วนตัวใช่ไหม
ตัว
โอเคอันนี้รถส่วนตัวนะครับ
ครับ
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของทางหลวงใช่ไหม
รถเขาไอ้นี่มาแล้วก็ไปทำ ไม่ใช่
ไม่ใช่ทางหลวง
ทำหลวงไอ้นี่
เป็นอันนี้เป็นสภ.ไหนนะท่าน
วังจันทร์
อ๋อสภ.บางจันเนาะ
เออ มาดูนี่พอดีเขาแจ้งว่าไอ้ข้างในรถเครื่องคว่ำ
อ๋อ
พอดีกู้ภัยเขาเอาออกไปแล้ว
อ๋อฮะโอเค
ก็เลยว่ามาจอดคุยกับเพื่อนไปแล้ว
อ๋อครับผม ก็ ที่ผมเห็นเนี่ยปี58ผมไม่รู้มันไปไหนหมดไอ้ภาษีเนี่ย
อ๋อมันนั่นไป มึงไปต่อมาเมื่อกี้เอง
เดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นนิสสันนาวาร่านะครับกท495ระยองนะครับ ซึ่งภาษีเนี่ยนะผมให้ดูเนี่ย58เนี่ย62นะครับ ซึ่งท่านเป็นตำรวจนะเป็นตำรวจ ชุดตำรวจอยู่ในรถ ชุดตำรวจท่านอยู่ในรถนะครับ ท่านมาจอดรถตรงนี้เนี่ย ซึ่งผมขี่มาผมก็ตกใจเอ๊ะรถอะไรมาจอดเห็นไหมฮะเนี่ยตรงที่ท่านจอด อ่ะไปนู่นละ การที่ท่านขับรถเนี่ยนะฮะเป็นรถส่วนตัวนะรถส่วนตัวไม่ใช่รถราชการนะครับ ท่านบอกว่ามาจอดรอเพื่อนคุยโทรศัพท์นี่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่การจอดในลักษณะนี้ นะ อ๋อ นู่นขี่ไปนู่นละ อ๋อ ซึ่งการจอดรถในลักษณะนี้ผมว่ามันยังไงก็ไม่รู้นะครับ ท่านเป็นตำรวจพื้นที่ท่านเป็นตำรวจในพื้นที่นะครับ แล้วท่านมาจอดรถผมให้ดูเนี่ย มันเป็นทาง ขึ้นมาแล้วก็จะมีพงหญ้าบังอยู่แล้วท่านก็มาจอดรถตรงนั้นนะครับ เป็นตำรวจเป็นรถตำรวจเป็นรถส่วนตัวของท่านนะครับ นู่น ขี่ไปนู่นละ ไม่แสดงแผ่น ป้ายภาษีมีปี62นะครับซึ่งตอนนี้มันปีอะไร ตอนนี้ปีอะไรตอนนี้ปี64แต่แผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีของท่านปี62โอ้ แผ่นป้ายภาษีปี62นะครับ เป็นรถส่วนตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับไม่ใช่ประชาชนนะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ผมจอดเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าการจอดรถข้างถนนเนี่ย จอดรถข้างถนน แล้วจอดตรงเหมือนกับเอาพงหญ้านิดๆบังๆหน่อยนะ เจตนาคืออะไร ทุกคนรู้นะครับ ทุกคนรู้ แต่ท่านบอกว่าท่านมาจอดคุยโทรศัพท์กับเพื่อน อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ ในรถมีทั้งชุดเครื่องแบบ ตำรวจนะครับมีทั้งเสื้อกั๊กมีทั้งชุดเครื่องแบบครบในรถอ่ะนะฮะ แล้วก็มีกระเป๋าดำๆกระเป๋านึง น่าจะรู้นะว่าในกระเป๋าคืออะไร นะ แต่การที่ท่านนำรถส่วนตัวมาใช้แล้วไม่ชำระภาษีนะครับ ซึ่ง2 ปี หายไป2 ปี ท่านบอกว่าทำแล้วทำแล้วอยู่ตรงนี้แต่ยังไม่ไปเอา ถ้าประชาชนล่ะครับ ถ้าประชาชนล่ะ ประชาชนบอกว่าทำแล้วแต่ยังไม่ไปเอาได้ไหม การที่ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างนะครับอย่ามาใช้อำนาจหน้าที่ในการที่ท่านเป็นตำรวจ แล้วท่านมาถือ สิทธิเหนือประชาชนโดยการที่ใช้รถไม่ชำระภาษี ปี63ไม่มี ปี64ไม่มีนะ พี่เฉลียว ผมไม่อยากพูดนะพี่เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องเดาเลยครับ การที่เอารถมาจอดข้างถนนสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เย็นๆในรถเนี่ยมันคืออะไรคิดเอานะครับผมไม่ได้พูดนะ อยากให้ทุกคนคิดเอานะครับ ผมเชื่อว่า ข้างหน้าน่าจะมีอะไรสักอย่างแต่น่าจะหายไป เพราะการถ้าเกิดมาจับความเร็วแบบเนี้ยข้างหน้าสักกิโลหรือ2 กิโลจะมีอะไรสักอย่างนะครับ ถ้ายังเก็บไม่ทันนะถ้ายังเก็บไม่ทันก็จะเจอ แต่ถ้าเก็บทันก็จะไม่เจอ <laughs> คือ เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้สิ ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พอผมขี่รถเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมพยายามสังเกตซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยนะครับแม้กระทั่งฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นผมก็มองเห็น ถ้ามันมีอะไรที่ผิดสังเกตเนี่ยเหมือนความรู้สึกมันบอกเองแล้วว่าเฮ้ย อันนั้นใช่นะอันนี้ใช่นะ เมื่อกี้ผมก็ขี่รถผ่านรถจอดข้างถนนเยอะแยะ นะครับแต่ผมไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พอนิสสัน ฟอนเทียนาวาร่าคันเมื่อกี้นะครับ4 ประตูทะเบียนตามนั้นนะฮะ จอดทำไมผมรู้สึกแปลกๆผมก็เลยอ่ะขอลงไปดูหน่อย สุดท้าย ซื้อหวยไม่ถูก อย่างเดียว ที่ผมเดาไม่ถูกก็คือหวย ก็ฝากให้ ท่านไปปรับปรุงแก้ไขด้วยแล้วกันนะครับ การที่ท่านเอารถไม่ชำระภาษีมา2 ปีมาใช้เนี่ย นะครับท่านจะมาอ้างว่าทำแล้วทำแล้วแต่ไม่ติด กฎหมายเขาไม่ได้บอกว่าทำแล้วไม่ติดก็ได้ไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับ กฎหมายเขาบอกว่าต้องแสดงป้ายการชำระภาษีประจำปี นะครับ แปะไว้ในที่กระจก ไม่ใช่บอกว่าทำแล้วทำแล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ อ๋อวันนี้มาไกลพี่ วันนี้มาไกล จุดหมายปลายทางอยู่ที่จันทบุรี เย็นนี้มีภารกิจที่สภ.บ้านฉางระยองนะครับเย็นนี้นะฮะ ก็ประมาณสักน่าจะ 4-5 โมงเย็นนะครับวันนี้ถือว่าเอาสละเวลาแล้วกันนะครับ วันนี้ถือว่าสละเวลาแล้วกันกลับไปร้านไม่ทันหรอกนะครับเพราะว่ามันได้มาแล้วเนาะ คงหลายๆคนคงรู้เคสของ คุณน้ำแล้วกันนะฮะคุณน้ำที่โดนเจ้าหน้าที่ จะแจ้งความหมิ่นประมาท นะครับ เดี๋ยวผมจะ รถจอดข้างถนน ฝั่งนู้นมันต้องหันหัวไปฝั่งนู้นแต่รถคันเมื่อกี้หันหัวมาฝั่งนี้ แปลกไหม เอ้ย ไม่เอาดีกว่ามันอยู่คนละฝั่งนะ มันอยู่คนละฝั่งเดี๋ยวจอดรถวิ่งข้ามถนนไปหาเขาเดี๋ยวจะหาว่าอันนี้อีกนะครับ เอาเท่าที่เจอ นะครับก็ฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลท่านอยู่เมื่อกี้นะ ตำรวจท่านเมื่อกี้ท่านชื่ออะไรน่า คนในพื้นที่น่าจะรู้ดีนะครับ ถ้าท่าน เป็นเจ้าหน้าที่แล้วท่าน สามารถละเมิดกฎหมายได้เนี่ยผมก็ว่ามันขาดความน่าเชื่อถือนะครับ ท่านควรทำเป็นให้เป็นตัวอย่าง ส่วนการที่ท่านเอารถมาจอดข้างถนนแล้วเปิดแอร์เย็นๆอยู่ข้างถนนเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้พูดแล้วกันนะครับท่านอาจจะมารอเพื่อนจริงๆเหมือนที่ท่านบอกก็ได้นะครับเนาะ แต่การที่ท่าน ไม่แสดงแผ่นป้ายการเสียภาษีเนี่ย นะครับความผิดสำเร็จ ส่วนใครจะนำไปแจ้งความก็ได้นะ ผมไลฟ์สดอยู่ พี่สมเด็จผมไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่งโทรครับผมเพราะว่าไลฟ์สดมันจะตัด ก็เย็นนี้นะครับ เย็นนี้มีนัดกันที่สภ.บ้านฉางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาน้องผู้เสียหายไปแจ้งความนะครับ แจ้งความเจ้าหน้าที่ที่จับน้องนะครับที่จับน้องข้อหาท่อดัง แล้วไปเปลี่ยนเป็นข้อหาไม่พกใบอนุญาตขับขี่นะครับ ซึ่งการจับนั้นมันไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบด้วยระเบียบและอำนาจ ที่สำคัญมีการปลอมแปลงเอกสารเกิดขึ้น นะครับ เพราะในเมื่อเจ้าหน้าที่ แจ้งความจับประชาชนได้ประชาชนก็สามารถแจ้งความจับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ทำไม่ถูกต้องเจ้าหน้าที่ก็ต้องรับผิดเหมือนประชาชนนะครับไม่มีกฎหมายไหนยกเว้น ว่าห้ามประชาชนแจ้งความจับเจ้าหน้าที่ไม่มีนะครับ ก็ ถ้าแจ้ง คนที่ เป็นคนสั่งหรือผู้บังคับบัญชาก็ต้องรับด้วยนะครับ ส่วน ร้อยตำรวจเอกที่แจ้งดำเนินคดีน้องในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ ก็แจ้งไปไม่ว่ากัน ส่วนน้องก็จะแจ้ง157นะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ปลอมแปลงเอกสารทางราชการนะครับ เนาะ เย็นนี้ประมาณ 4-5 โมงเย็นเดี๋ยวเจอกันที่สภ.บ้านฉางนะครับ ฝาก FC ที่อยู่ระยองด้วยหรือว่า FC ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ใคร อยาก ไปให้กำลังใจน้องที่สภ.บ้านฉางก็ยินดีนะฮะเย็นนี้ 4-5 โมงเย็นนะครับ ไปได้นะ จะพาผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ตำรวจท่านนี้นะครับ ความผิดของท่านสำเร็จแล้วและก็สำเร็จหลายกระทงด้วย ระยองครับผม ตอนนี้อยู่เขาชะเมา ใกล้จะถึงแล้วฮะ เขาชะเมาก็ แกงเลี้ยวซ้าย ไปอีกสัก 40-50 โลก็ถึงแล้วฮะ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปหาเรื่องนะ แต่พฤติกรรมของท่านมันน่าสงสัย ในเมื่อผมเกิดความสงสัยผมก็ต้องลงไปหาข้อกระจ่างให้ผมหายสงสัย นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะหายสงสัยเหมือนผมนะว่าสิ่งที่เขาไปจอดอยู่ข้างถนนคืออะไรนะครับรถที่เขานำมาใช้คืออะไร นะครับ ยืนยันครับว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ชุดเครื่องแบบถอดไว้ในรถ ซึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ปกติชุดเครื่องแบบตำรวจเนี่ยจะต้องใส่ไว้ ตลอดเวลาปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วเวลาถอดเก็บไว้ในรถเนี่ยจะใส่ไม้แขวนเสื้อห้อยแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะ แต่ชุดท่านถอดกองไว้เลย ถอดกองไว้ตรงประตูหลัง <laughs> ถอดกองไว้เลยอ่ะแบบถอดแบบไม่ต้องพับไม่ต้องห้อยอ่ะถอดกองเอาเยาะไว้ข้างหลังอ่ะ ก็ คิดเอาแล้วกันนะ ไม่ได้กล่าวหานะครับ ให้ใช้ วิจารณญาณในการ รับชมรับฟัง ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ ครับผมขอบคุณทุกคนนะโอเคคลิปนี้ขอจบที่นี้แล้วกันเดี๋ยวมีอะไร เพิ่มเติมเดี๋ยวจะนำเสนอต่อนะ การเดินทางมันต้องมีรสชาติถึงจะมันนะครับ แต่ถามว่าเราต้องไปเป็นศัตรูกับเจ้าหน้าที่ไปหาเรื่องเจ้าหน้าที่ไหมไม่จำเป็นนะครับ ถ้าท่านทำถูกต้อง ทำตามระเบียบทำตามขั้นตอน ไม่มีใครไปทำอะไรท่านได้นะครับ แต่ท่าน บางคนแล้วกัน ที่คิดว่าเอ้ยกูใส่เครื่องแบบกูเป็นเจ้าหน้าที่กูจะทำอะไรก็ได้กฎหมายไม่สามารถทำอะไรกูได้อันนี้ก็ไว้เจอกันนะครับ ผมทำอะไรท่านไม่ได้หรอกครับ ผมทำอะไรท่านไม่ได้หรอกนะผมเป็นแค่พ่อค้าคนหนึ่งนะครับ แต่ผมฝากไว้นิดนึงนะครับอย่าเล่นกับโลกโซเชียล <laughs> อย่าเล่นกับโลกโซเชียลนะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนฮะเดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยว แจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็ มีอะไร สนุกสนุกเดี๋ยวจะนำเสนอต่อไปนะครับเย็นนี้ฝากด้วยละกัน 4-5 โมงเย็นเจอกันที่สภ.บ้านฉางนะครับขอบคุณทุกคนฮะแจ็คแซ่ล้อสวัสดีครับ